โอ้อัดแล้วเหรอ ว้าโอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน แล้วนี่คือ Minecraft Survival Project Mondstadt ใน EP ที่ เท่าไหร่นะ 5ไหม 5 แหละนะครับ ก็ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็หลายวันกันเลยทีเดียวนะครับ พูดตามตรงก็ไม่ได้ติดงานติดอะไรนะครับ ติดเกมนี่แหละ นะครับ ซึ่งวันที่ผมถ่ายตอนนี้ก็เป็นวันที่ 4 เมษายนเนาะ เข้าเดือนเมษากันแล้วนะครับ เตรียมรับสงกรานต์ แล้วก็ในเวลาอีกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เกมหนึ่งในเกมค่ายหมีก็จะอัปเดตตู้ใหม่นะครับ ตู้ของน้องแคสโซไลท์ ซึ่งผมกับเทพโฮคุที่เขาเป็นคนออกแบบบ้านนี่ก็อยากได้มากๆนะครับ ทำให้เราเอาเวลาไปลงกับเกมนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ไม่ค่อยได้มาเล่น Minecraft เลยเนาะ แต่ว่า ก็มานิดๆหน่อยๆครับ มาวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูว่าผมได้ทำอะไรเพิ่มสักนิดหน่อยไหมเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่ เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ผมดีใจมากๆเลยนะ ทั้งให้คำแนะนำต่างๆนานานะครับ ทั้งเสียงเนาะที่คลิปก่อนหน้าผมก็จะ แก้ไขไปแล้ว นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่คุณผู้ชมแนะนำมาก็ตัว Stone Cutter เนาะ Stone Cutter นี่ง่ายนะครับ Stone Cutter ผมก็ได้เอามาใช้แล้วเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่บอกนะ ถ้าท่านผู้ชมไม่บอกนี่ผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ นี่เอาครับโซนปิกอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ เวลาเราไปคราฟบันไดทำให้เราได้บันไดในสัดส่วน1:1เนาะ ข้อดีของมันนะจากที่ปกติเราต้องใช้ตั้ง 6 อันในการคราฟ4ก็เป็น 4 อันในการคราฟ4นั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ แต่ก่อนเป็นแต่คนดูเขานะครับ เป็นคนให้กำลังใจเขา พอได้กำลังใจเองนี่ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ให้กำลังใจนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่าผมทำอะไรเพิ่มไหม พื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็พวกผมต่อเพิ่มจากปกติเนาะ ก็จะเห็นว่ามันสูงขึ้นมานะครับ เหมือนตึกอะไรบางอย่างเลย ด้านบนก็จะโล่งๆนะครับ ก็ต่อไว้เตรียมรับกับกำแพงเนาะ ตัวกำแพงนี่ผมก็รื้อสร้างใหม่นะครับ เพราะว่าตัวก่อนหน้า ผมทำพลาดไปบล็อกหนึ่งเนาะ โอ้แล้วก็นี่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูมากเลย ผมได้ทำการต่อบล็อก 256 บล็อกออกจากตัวแพลตฟอร์มนะครับ นี่เลย ซึ่งเจ้าตัวบล็อกตรงนี้ก็ น่าจะเป็นสเกลที่ เราจะสร้าง mondstadt หมดทั้งเมืองนะครับ จนถึงตัวโบสถ์ด้านบนปลายสุดๆของเมืองนู่นเลยนะครับ ก็มันใหญ่มากๆนะ เห็นแล้วรู้สึกถึงความอลังการเลยเนาะ นะครับ ข้างล่างก็น่าจะต้องปักไฟกันเพียบเลยมอนน่าจะเกิดโคตรเยอะ โอเค เอาจริงๆไหม วันนี้ผมก็ไม่รู้จะ ทำอะไรดีอะแบบ อยู่คนเดียว <laughs> นะครับ ไม่มีใครมาช่วยทำ พวกนั้นติดเกมอื่นกันอยู่ เนาะ ช่วงนี้เขา เหมือนจะเล่น Valorant กันนะ เขาฮิต Valorant กัน ผมทำอะไรดีนะ ผมทำกำแพงแล้วกันเนาะ คนออกแบบบ้านยังไม่อยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ stone มาเยอะมากๆเลย เราก็จะเอาใส่ stone cutter อย่างนี้เลย ทำเป็น stone brick นะครับ
Tonight, oh, I wanna run off and fly.
โอเค stone brick เราเต็มตัวแล้ว ต่อจากนี้เราก็ไปทำการสร้างกันเลยดีกว่า
Finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.
เย้ เสร็จแล้ว โครงเสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานมากนะครับเนี่ย โอเค ต่อไปก็ ใส่รายละเอียดด้านบนกำแพง
Broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver.
No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back.
ท่านผู้ชมครับ ระหว่างที่ผมกำลังสร้างกำแพงอยู่นั้น ก็ได้มีบุคคลปริศนาที่ห่างหายไปกับ Valorant จอยเกมเข้ามา คุณมาทำอะไรครับ
มาใส่รายละเอียดหน้าต่างกับดอกไม้หน้าบ้านครับ
ไม่ ไม่ ไม่เล่น Valorant แล้วครับ
หัวร้อนครับกำลังอุ่นๆเลยตอนนี้
เอ้ยถ่ายสอดชุดสิสอดชุดสิ โอ้โห โอ้โห ดูก็รู้ว่าติดเกมอะไร
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight.